พ่อแม่พี่น้อง
แม่ซานพินหายตัวไปหนึ่งชั่วโมงแล้วรบกวนทุกคนช่วยกันหาหน่อยได้ไหม ช่วยหน่อยนะช่วยหน่อย
ตามหาแม่นายเหรออยู่ที่โรงพัก ตามฉันมาสิ
ตระกูลปู้เป็นผู้ต้องหา เดี๋ยวถ้าปู้ชิงหยินมาให้ยิงให้ตายไปเลย ข้อหาคือปล้นคุก
ปู้ชิงหยิน เอาชีวิตชดใช้พ่อฉัน
ฉันบริสุทธิ์ผุดพองนะ
คนที่ตำรวจต้องการคือฉันปล่อยแม่ฉันซะ จะจับก็จับฉัน
อันน่าถ้าเธออยากเป็นสะใภ้ตระกูลเผิงต้องทำงานให้ตระกูลเผิงสักหน่อยนะ
ฉันรู้ค่ะคุณลุง ฉันรู้ว่านักมวยทุกคนมีค่าตัว ไม่รู้ว่าผู้ชิงหยินมีใครซื้อตัวหรือยังถ้าหากว่ายังฉันจะซื้อตัวเขาไว้แข่งให้ฉัน
เพื่อแม่ฉันแล้ว ฉันไม่ยอมตายในคุกหรอก
งั้นก็หายอดฝีมือมาชก บวกกับปู้ชิงหยินมาชกศึกครั้งใหญ่กันฉันรู้ว่าเสียสนใจท่าเรือกับโกดังของฉันฉันจะเอามาเดิมพัน
ผู้เทียนเสียฆ่าพ่อผมผมขอลงสนามด้วยฆ่ามันด้วยตัวผมเอง
谁人会天生心恶不赦？